อันนี้คือตลาดดินแดงครับ ตลาดเช้าอ่ะวันจันทร์อ่ะอะไรเนี่ยที่เขาเรียกกัน คนพลุกพล่านเหมือนเดิมฮะ เนี่ยเพียบเลย โควิดไม่สนใจแล้วครับผม นี่เพื่อความอยู่รอดดูสิข้างในเป็นไง เพียบ เออ ดูที่เนี่ย นี่ คนเติมฮะตลาดดินแดง ตลาดกลางมั้งเนี่ย ครับผม นี่
ใช่ถ้าปลาสามห้าสามกล่องร้อยหอยลายหนึ่งร้อยบาทหอยลาย
ไม่ทำมาหากินก็อยู่ไม่ได้ครับ อืม อืม ปิดปิดเปิดเปิดนะตลาดนี้ดูท่าทาง เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในลึกๆหน่อย ตังทอนใครพี่พี่ตังทอนใครตังทอน เออเขาเรียกตังทอนอยู่ โอ้โหแน่นนะคนแน่นเลยไม่ใช่น้อยอ่ะ อือหือ โอ้โห เรียบเลย ไม่กลัวแล้วโควิดกลัวอดกันมากกว่า อืม นี่โอ้โหยาวเหยียดไปยันนู่น
เป๊ะแกงไหมล่ะ เชื่อเถอะโอ้เจ๊แถมไปครึ่งโลแบบนี้
โอ้ นี่ครับ นี่เลยสภาพฮะตลาดดินแดง โอ้โหผมคงเดินไปไม่ถึงข้างในอะกลัวเหมือนกัน โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน นี่ ครับฮะสวัสดีครับ